Drop the bass, man, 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 drop the bass, man. Say all on his mouth like liquor, like liquor, like liquor.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะแต่งหน้าโทนพีชนะคะ แต่งแบบใสๆสไตล์พีชนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้จะแต่งแบบธรรมชาติอีกแล้ว ธรรมชาติชอบความธรรมชาติมาก เพราะว่าเนื่องจากว่าหน้าเราปลอมมากอยู่แล้ว ถ้าเราแต่งหน้าให้มันเกินเบอร์ไปอีกหน้าเราก็จะปลอมมาก ก็โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะที่จะใช้นี่เลยค่ะ เบสของ Lunaso นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ใช้แป้งค่ะ วนมันไปค่ะ วนค่ะ อย่างนี้ค่ะ หรือวันนี้จะไม่ต้องทารองพื้นดีใช้แค่นี้แล้วก็พอเลย เบส Lunaso นะคะ หาซื้อไม่ได้อีกแล้ว ต้องไปซื้อที่ญี่ปุ่น เอ้า แล้วจะพูดทำไมให้อยากได้ ป้ายยาวเวอร์
ญี่ปุ่นก็ไม่มีขายแล้วจ้า
ฮะ ญี่ปุ่นก็ไม่มีแล้วหรอ
เออก็ที่บอกไปไงว่าญี่ปุ่นเขาไม่มีแล้ว
แล้วทำยังไงดีอ่ะ
ตอนนี้ก็คือที่ไทยอ่ะมีบางสาขาเท่านั้นเซ็นทรัลไม่มีแล้วนะที่หาซื้อได้ล่าสุดก็คือเซ็นทรัลพระราม3แต่ไม่รู้ว่าหมดหรือยัง
บาร์ทีมบล็อกไปไล่ซื้อมาให้หมด ติดต่อโรงงานเลย มีเท่าไหร่เอามาให้หมด จะใช้ยันลูกโต นี่พูดจริงเนี่ย ขาดไม่ได้จริงๆ เนี่ยลูนาโซอ่ะ พูดไปรู้กี่คลิปแล้ว ไม่ขายไม่เข้าสักทีงงนะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้อะไร แอบสนใจให้นิดๆ เราว่าไงเนี่ยเราว่าไงต่อแต่เธอก็ดูเฉยเมย
แต่ดูเธอช่างเฉยเมย
แต่ดูเธอฉันเฉยเมย
จังหวะยังไม่ตรงเลย
แต่ดู โอ๊ย ก็ร้องเพลงไม่เป็นอ่ะ8 คีย์นี่ฉันว่าคางฉันก็เริ่มเข้าที่แล้วนะทุกคน เราก็จะเอาใต้ตานะคะ ทาค่ะ แบบบางๆนะคะ แค่นี้ก็พอ พอแล้ว คอนซีลเลอร์ลืมบอกเลยค่ะ ของ Chanel นะคะ จริงทุกคนมันเป็นคอนซีลเลอร์ที่ดีมาก ยังครองใจเจนอยู่นะคะ ถ้าใครมีแบบอะไรดีๆแนะนำก็บอกได้เลยนะ ก็ทำยังไงก็ได้ให้มันเนียนไปกับหน้า โทนพีชก็คือส้มๆใช่ไหม จะเอาอันนี้นะคะของ Benefit เป็นคนยังไงอะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เฮ้ยไม่ใสอะทำไงก็ไม่ใสแบบเขาอะทำไงดีอะ ก็ส้มๆแล้วเนาะ โอเคอยู่ ตามด้วย contour นิดนึงละกัน Hourglass นะคะ ใส่ซาวเอง เสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะมาลงแป้งฝุ่นกันแป้งฝุ่นเราก็ใช้ Hourglass นะคะ แป้งฝุ่น Hourglass เจนว่ามันแบบตอนนี้เป็นแป้งฝุ่นที่เลิศที่สุด เลิศจริงๆคือมันแบบบางเบาแล้วก็มีความแบบโปร่งแสง คือทาแล้วคือเหมือนแบบไม่ได้ทาเลย คือใครเนี่ยที่แบบว่าไม่ได้แบบมีปัญหาผิวมากนะคะเจนแนะนำเลยนะคะว่าไม่ต้องลงรองพื้นเยอะไม่ต้องทาคอนซีลเลอร์หนาๆคือต่อให้แบบใต้ตามันดูช้ำๆแดงๆนิดนึงมันก็คือความเป็นธรรมชาติก็คือแบบมิติของหน้าคนอ่ะจะแบบเฮ้ยใต้ตามันขาวไปปะคือจริงๆในกล้องเนี่ยตอนนี้มันดูขาวมากแต่ว่าให้มาดูใกล้ๆคือมันไม่ได้ขาวขนาดนั้นมันก็จะดำๆโหลๆนิดนึงแต่เจนคิดว่าเฮ้ยมันดูมีความสวยเหลือความเป็นธรรมชาติบ้าง นี่หน้าปลอมไหมเลยพูดได้ เสร็จปุ๊บนะคะ แต่นี่ว่าก็สวยแล้วนะไม่ต้องทาแล้วปะบาร์เสร็จแล้วปะปิดคลิปเลยปะนี่ว่าก็โอเคแล้วนะ พีชแล้วนี่ไงแก้ม อ่ะ ทาลิปเพิ่มเข้าไปอีก มีอันนึงอยากจะแนะนำเป็นเซรั่มของลันโคมดีมากแกคือ เป็นลิปเขาเรียกว่าอะไรอะ lip tint อะแต่ว่าทาแล้วอะปากจะแบบชุ่มชื้นทาแบบทาแทนลิปสติกได้เลยดีมาก อะ ทาปุ๊บใช่ปะตอนแรกสมมติว่าปากแบบปากมันแตกแห้งเลยนะพอทาปุ๊บเนี่ยปากจะชุ่มชื่นผิวบนปากก็จะฟูขึ้นแล้วก็กลายเป็นสีชมพูแบบเปลี่ยนไปเลยเดี๋ยวดูนะ เห็นสีปากอะ นับ1 2 3ค่ะ เปลี่ยนเลย1 2 3 เป็นไงคะ เห็นป้า Amazing เปลี่ยนไปเลย คือรักมากของลันโคม ปากเป็นสีชมพูแบบไม่ต้องทาลิปแล้วก็ชุ่มชื่นแบบ หนังปากตึงเวอร์ โดนจูบแล้วก็แบบทำไมปากเธอนุ่มจัง อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเกิดมาก็ปากเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แก้มเราฉันว่ายังไม่พีชพอ ต้องเป็นหนังปลาทู ต้องวาวๆหน่อยตรงโหนก ก็เป็นนาสีออกกระซึมนะคะ เหมือนเดิม เน้นตรงโหนก ทาไปเลยค่ะ วนๆ วนๆค่ะ ตาเนาะ ตาพีช สีที่จะใช้นะคะทุกคน เอ๊ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสีพีชส้มอันนี้นะคะ ปุ๊บ แล้วก็ทาไปเลยค่ะ ทั้งเปลือก ทั้งเปลือกแบบนี้นะคะ ทุกคน เห็นว่าเจนเนี่ยเลิกตาแล้วแบบ อุ๊ย ตีนกาหายไปไหน <laughs> ไม่มีอะไรบ้าง ไปโบท็อกมาแล้วค่ะ <laughs> เฮ้ยขำกับกูหน่อย
เร็วช่วยคำหน่อยเด้
เอาไปดิ ไปโบท็อกมาแล้วค่ะ เฮ้ย เลือนี่คือเกิดมาไม่เคยกล้าโบท็อกตรงหน้าผากเลยนะ เพราะเขาบอกว่ามันเป็นหนังติดกระดูก แล้วแบบว่ากลัวว่าจะเจ็บแบบเจาะลงไป เฮ้ย เป็นกระโหลกเราแล้วหรือเปล่า นี่ก็ ตึง
ยังตึงอยู่
นี่ทีมบล็อกนี่คือโบกันแน่นมาก โอ้โห บอกเลยว่าเผาแบบตอนตายอ่ะ เผาไม่ได้ ซิลิโคนหลอมทั้งกระดูกอ่ะ
ไปทำที่ไหนมา
ทำที่ SLC ค่ะ อุ๊ย ขายของอีกแล้ว ไปฉีดที่สยามเลเซอร์คลินิกที่ทองหล่อนะคะ คือตอนนี้เลิกคิวแล้ว แบบปกติจะแบบเป็นชั้นแบบเยอะมาก เห็นปะ ตอนนี้คือแบบ Amazing ลืมมาโม้ ก็เอามาบอก ไปต่อค่ะ สีพีชนะคะ ยังไม่จบก็สีเดิมนั่นแหละค่ะ ที่ชี้ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็ละเลงไปค่ะ สีคาราเมลนะคะ ทาไปค่ะ ด้านบนๆนะคะ อย่างนี้ ด้านบนๆอย่างนี้ค่ะ แค่นั้นพอ เสร็จปุ๊บตามด้วยคาราเมลนี่แหละค่ะ ใต้ตาเหมือนเดิม นิดเดียวพอ เฮ้ย เดี๋ยวคนดูจะบ่นเรื่องผมอีกปะ ทำไงดีอะทุกคนขออภัยในความผมยุ่งนะคะ คือโดยปกติแบบจากใจเลยนะ จริงๆเจนแล้วไม่เคยหวีผมออกจากบ้านเลย อันนี้พูดตรงๆน้อยมาก ก็คือส่วนใหญ่ก็จะมัดจุกอย่างนี้ เพราะว่าหรือไม่เวลาออกจากบ้านก็คือให้ช่างแบบว่าทำผมช่างที่กองอะไรเงี้ย แล้วก็พอทำผมเสร็จแล้วก็ออกมาเที่ยวเลย หรือแบบมาเจอคนนู้นคนนี้เลย ก็คืองงอะทำไงดีอะโอเค เสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะตามด้วยสีนี้ เนี่ย แล้วก็ละเลงเลยค่ะ ทาเลยค่ะ ปึ๊บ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  เนี่ยเห็นป้าแต่งหน้าตัวเองอะแต่งเร็วแต่งให้กะเพรา EP ที่แล้วโหแต่งนานมาก นี่นะคะก็จะไล่ดั้ง ฉันว่าบางทีดั้งฉันก็เข้มไป ต้องใช้ฟองน้ำที่มันแบบดูดน้ำอยู่อะมาซับออกมันก็จะดูดพวกเครื่องสำอางเราไปด้วย นะคะ เรามากรีดอายไลเนอร์กันนะคะ บางที่สุดเท่าที่จะทำได้ พอและอายไลเนอร์เบาๆพอเสร็จปุ๊บนะคะก็เหมือนเดิม ใต้ตาล่างเราจะเขียนแค่นี้ พอละ เบาๆ อ่ะพอแล้วเราก็มาเขียนคิ้วแล้วก็ดัดขนตานะคะ มันก็พีชอยู่นะกลัวทุกคนจะมองไม่เห็นว่ามันพีช อ่ะ จะเพิ่มความส้มเข้าไปอีก แต่ว่าส้มนี้รู้สึกมันจะไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นี่นะคะ เราก็จะใช้สี พีชนี้ส้มๆของมาร์คจาคอบ ให้มันดูแบบเกาๆหน่อย อ่ะเสร็จปุ๊บเรามาเขียนคิ้วแบบธรรมชาติกัน ก่อนเขียนคิ้วเราจะทำ เทคนิคหนุมานก็คือ <laughs> ทำร่องตรงนี้นะคะให้มันดูแบบเกาหลีมากขึ้นเนี่ย ขีดเป็นเส้นอย่างเงี้ยทุกคน คือรู้สึกได้ว่าแบบทำแล้วมันน่ารักขึ้นอะเห็นปะมันจะมีร่องนิดนึง เราก็วาดโค้ง แบบเบาๆ มาสคาร่านะคะ ตัวนี้เนี่ยดีมาก พี่วิววรรณรสถึงขั้นทักมาว่าใช้มาสคาร่าของอะไร นี่เลยค่ะของญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ดีมากจริงๆ ใช้แล้วแบบโห ลืม Maybelline ม้าลายสีชมพูไว้เลยค่ะ นะคะ เราก็มาปัดขนตากันค่ะ นี่ส้มแล้วนะ ก็ ลุคพีชนะคะ จบแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ ได้ลุคนี้ค่ะ ก็จะงานแบบว่าฉ่ำวาวนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ มีความเงาวาว ปากก็จะส้มๆนะคะ ปากก็เมื่อกี้ลืมแนะนำ ของ Innisfree นะคะ สีส้ม ทีมบล็อกนะคะ บอกว่าเวลาหยิบอะไรขึ้นมาแล้วอ่ะให้ทำแบบร่วงลงมาแล้วก็เอามือรองรับอย่างเงี้ย
ไม่เดี๋ยวค่อยทำแยกเดี๋ยวค่อยทำแยกแล้วไปตัดใส่ทีเดียว
ก็จะพูดให้ดูไงว่ามันยากจริงๆทุกคนเจนก็ต้องเอามือรับอย่างเงี้ย อันนี้นะคะ พอโฟกัสปุ๊บเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะร่วงปุ๊บอย่างเงี้ยฮัลโหลทำอย่างเงี้ยทุกอันอะเสียเวลาปะ ไม่ได้ปะแก